สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลยแล้วเห็นพี่ห้อยหลวงพ่อเงินอยู่แล้วมีนงมีแหนบแล้วมีห้อยข้างหลังคือ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นของปู่ครับปู่แก
ที่ไหนครับ
ให้มาเป็นลูกอมหลวงพ่อพริ้งไว้บางประกอบเพราะว่าปู่เขาไปรบที่เกาหลี
โอ้โหสุดยอดพี่
เขาจะมีเอาไว้ให้ลูกหลานอยู่ ไม่เยอะครับก็จะมีพวกสายอยุธยา
โอ้โห
ส่วนแม่เขาสายนครปฐมก็จะมีแบบ แค่ไม่กี่ชิ้นนะฮะที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ผม
นี่ฮะ
เป็น
นี่ฮะ
หลวงพ่อพริ้งลูกอมหลวงพ่อพริ้งก็เก็บไว้ใช้อะครับ
เอ่ยชื่อมานี่โดนเลยนะผมบอกให้โอ้โหแค่เอ่ยชื่อหลวงพ่อพิงแล้วแหนบ
อันนี้ก็จะเป็นพวกเอาผมก็มีแบบอาชีพเสริมค้าขายก็จะเป็นพวก นางกวักหลวงพ่อเดิมพวกนี้ครับ
โอ้โหดูดิเอ่ย
เป็นงาครับ
ดูเดเอ่ยมานี่ได้มายังไงฮะเนี่ย
อันนี้ก็ของสายตาครับ
นี่ได้ แล้วครับนี่โอ้โห
หลวงพ่อเดิม
นี่ฮะ นี่ดูเลยเอ่ยมาโดนหมดเลย แล้วเนี่ยเดี๋ยว
เนื้อดินนี่เขาแตกแล้วแต่ผมก็เอาพุทธคุณแขวนไว้
ได้ดีที่ไหนครับพี่
น่าจะเป็นกุกำแพงครับ กุทุ่งเศรษฐีอะไรเนี่ยแหละฮะเขาเคยแต่ว่าแตกแล้วแต่ผมก็ยังใช้พุทธคุณอยู่
เนี่ย แล้วเดี๋ยวขอนิดนึงไหนๆเอ่ยชื่อหลวงพ่อพิงค์มาแล้ว ของหลวงพ่อพิงค์นี่ประสบการณ์มีอะไรบ้าง
หลวงพ่อพิงค์นี่ผมเพิ่งขึ้นคอได้ประมาณไม่ถึงปีครับก็อยู่คู่กับหลวงพ่อเงินนี่แหละเพิ่งเอาขึ้นคอ แต่ว่ายัง
ใช่
ก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีเหตุการณ์อะไรครับยังเกิดขึ้นครับ
อ๋อยังไม่มีแบบว่าเด่นไปด้านไหน
ยังไม่มีแบบ ใช่ครับแต่ว่าก็ อย่างล่าสุดนี่ก็ทั้งหลวงพ่อเงิน กับหลวงพ่อพิงค์เนี่ยที่อยู่คู่กันเนี่ย
ฮะ
ขับรถไปอยู่ดีๆแก๊ปนะฮะ
ครับ
ปาดหน้า ยังไงก็ล้มแน่แล้วคิดว่าล้มแน่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันอย่างเงี้ยผมอยู่เลนซ้ายตรงประชาชื่นเนี่ยจะออกไปวงสว่างนะฮะกรุงเทพนนท์
ครับ
แก๊ป เขาดูโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเขาปาดหน้าปุ๊บเลยผมก็ตะโกนร้อง
อืม
จากเลยร้องเฮ้ย
ครับ
เสียงดังเลยครับแล้วรถผมก็เป๋
ครับ
ปัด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 
อืม
นึกว่าจะล้มแล้วเพราะว่ามันจะเข้าฟุตบาทแล้วไงฮะล้อมันจะเข้าฟุตบาทแล้ว
ครับ
จอดฉืดอยู่แบบเอารถอยู่ครับนิ่งแล้วรถหลังไม่มีมาทำอะไรก็คือนั่นน่ะนั่นคือไม่รู้ว่าหลวงพ่อเงินหรือหลวงพ่อพิงค์แล้วนั่นก็อีก
อือหือ ใช่ไหมฮะและ
ครับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยก็แค่
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆเพราะล้อมันกระแทกเหมือนกับมันปัดนะฮะไอ้ตรง
อืม ครับ อืมคันนี้เลย
แถวขาเหยียบอีกคันหนึ่งครับ
อีกคันหนึ่งนะฮะ
เป็นรถสี่จังหวะเหมือนกัน
ครับ แล้วก็
ครับผม
งาของหลวงพ่อเดิมนางกวัก
ก็ค้าขายได้ฮะดีฮะ
เหรอแล้วทำไมพี่ถึงมาเอางาเพราะอะไร
ก็หยิบจับอะไรมันจะมีหลวงพ่อเดิมผมจะมีปิดตาสองหน้าเนื้อชินเนื้อตะกั่ว
นางกวัก ครับ ครับ
ซึ่งยังไม่ได้ไปเลี่ยมขึ้นคอก็เลย อันนี้เลี่ยมก่อนก็เลยเอ๊ะเห็นเป็นนางกวักก็เลยแบบพอนางกวักก็จะมีเรื่องเล่าใช่ไหมฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณในเรื่องเมตตามหานิยม
ครับ อ่า ใช่
ก็เลยเอานางกวักขึ้นคอก็เดี๋ยวอันเนี้ยพวกเนี้ยก็คือเดี๋ยว ก็ค่อยๆเอาขึ้นคอไล่มาใช้มั่งแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดไปให้ลูกหลานบ้างเพราะว่าของปู่
อืม อืม
ของตายายอะไรเงี้ยเขาก็เก็บไว้ให้เป็นมรดก
อันนี้แปลว่าพี่อู๊ดไม่ได้เช่าเลยคือว่าตกทอดเลยแบบพูดง่ายๆ
ไม่เคย ไม่ค่อยได้เช่าเลยครับมีแต่ว่าพระสายตาก็คือสายทางตายายก็ทางนครปฐม
อืม ครับ
ทางพ่อก็ของอยุธยา
ครับ
สายอยุธยาเลย ยังมีตะกรุดของปู่อีกที่ทิ้งไว้ให้แล้วก็มีพระเนื้อดินพวกโคนสมอ
อืม โอ้โหนี่รุ่น
บางกระทิง หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงแล้วก็มีตะกรุดของหลวงพ่อปานฮะยันเกาะเพชร
อืม ครับ อ๋อวัดบางนมโควัดบางนมโค
นั่นน่ะ ใช่ อันนั้นขึ้นไปเช็คมาละอันนั้นใช่แต่ว่าจะเอาขึ้นเลี่ยมใส่แต่วันนี้ไม่ได้เอามาครับผม
อืม ครับ แล้วก็
เดี๋ยว
วันเนี้ย ก็ขอบคุณพี่อู๊ดมากนะฮะในเรื่อง มาเล่า เดี๋ยวมีEP ต่อไปถ้าเจอพี่อู๊ดเนี่ยอาจจะได้มาพูดคุยกันนะฮะ
ได้ครับ
วันนี้ก็ฝาก FC วินนักบุญและไทยสุริยะ ติดตามมาด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับ
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป